ลูกรักของพ่อทุกคนตอนนี้ไปก็มาดูอันดีกันสถานที่เรานั่งบริเวณที่เราผ่านมาก่อนที่เราจะมาถึงไสงามเราก็แวะที่ปราสาทพิมายก่อนเน้นได้ว่าปราสาทหินพิมายความจริงในที่นี้ปราสาทนี้เขาสร้างเลยหิงแข็งแรงลูกรัก เอามาเทียบกับร่างกายของเราเลยหินมันแข็งแรงมากร่างกายเราอ่อนปกเปียกเหลวเละไม่เหมือนกับหินเขาสร้างดูวิจิตการตามีจิตกรรมต่างๆน่ารักคนโบราณนี่รู้สึกว่าฉลาดจะมีความสามารถสูงตามนังสือประวัติเขาบอกว่าเจ้าขอม ที่รงท้ายว่าวรามันทั้งสามมันวรมันวรมันวรมันเรียกาสามมันแล้วกันจะสร้างกันทั้งสามวาระเป็นที่สําหรับเซการะบูชาเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์สมัยโนนูกรักราชธานีองณระราชาก็ทาในบ้า,านไม,นม้เรายังจะเห็นได้ว่าที่จังหวัดพิษณุโลก พระราชฐานของพระนารายมหาราชที่เคยเป็นประทับเป็นบ้านไม้หลังใหญ่จัดเป็นห้องหลายห้องพ่อเคยขึ้นไปแล้วก็นึกถึงความหลังนึกถึงความหลังว่าถ้าพระนารายท่านทรงอยู่ท่านจะประทับตัวไหนบ้างที่นี่ห้องอะไรนี่ห้องทำอะไรพ่อก็ได้เดาๆไปเท่านั้น มันจะถูกจะต้องแล้วไม่ก็ไม่ทราบเดาไปเดามาคิดว่าพระนารายณ์นี่คงจะชอบบูชาพระนั่งบูชาพระนั่งสวดมนต์นั่งเจริญพระกรรมฐานแผ่เมตตาจิตเพราะว่าน้ำประทัยของพระมหากษัตริย์ส่วนใหญ่เป็นน้ำประทัไทยของบุคคลผู้มุ่งความดีกัระพงชนชาวประชาชาวประสบนิกรของพระองค์ แลเดี๋ยวก็เลี้ยวไปหาบ้านอะไรร้อยวันมันก็ไม่จบ <c oughs> ไป่นั้นว่ามองดูปราสาสตลูกรักคิดไหมหรือเปล่าว่าปราสาทเนี่ยเมืออ่อดีดแข็งแรงสวยสดงดงามมีกำแพงล้อมรอบแต่ถ้าว่าเวลานี้ปราสาทตันพังอยู่แล้วที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าโลกเป็นนิจจัง มองดูประศาทแล้วก็หันก็มามองตัวตัวโลกเองแล้มองดูพ่อก็ได้พ่อเกิดมาพ่อไม่แก่เท่านี้หรอกลลกพ่อเป็นเด็กต่อมาพ่อก็เป็นหนุ่มต่อมาก็เป็นวัยกลางคนเวลานี้เป็นวัยกลิ้งคนแล้วไม่ใช่วัยกลิ้งคนอื่นกลิ้งตัวเองมันจะเดินไม่ไหวแข้งขาจะไปไม่ไหวอยู่แล้วจะกลิ้งอยู่แล้ว แล้วต่อไปไม่ชาก็เป็นวัยผีลูกรักทุกคนก็มีสภาพอย่างนั้นตอนนี้เอาจิตนึกวาดภาพว่าชีวิตที่ผ่านมามีกี่อัตภาพที่เกิดในโลกมนุษย์เกิดเป็นคนก็เกิดเกิดเป็นสัตว์เดีัยาก็เกิดจิตวาดภาพนึกถึงความหลังตั้งจิตคิดว่า อาต่ภาพที่ผ่านมาแล้วเท่าไรจงปรากฏกระายใจของข้าพเจ้าเวลานี้ภาพของทุกคนก็จะปรากฏดูทีด้วว่าเราทิ้งร่างกายมาแล้วเท่าไรแล้วทำไมเราจะโมสนใจกับร่างกายนี้เยงเกินไปมีบางคนก็ยาวสนใจกับร่างกายเขา,าคนอื่นแต่เรื่องปเุเพสนิวาสพ่อไม่เถียง ถ้ามันมีความจำเป็นจะต้องแต่งงานก็คิดไว้ว่าแต่งชาตินี้ชาติเดียวก็ดีไม่กันเข้าไประปจนกับความทุกข์ให้มันจริงจงจ,งจ,งจะด้วยทุกข์แห่งการคลองคู่อยู่ครองกันมันทุกข์ขนาดไหนแต่ถ้าหากว่าเป็นปุเพสนิาวาสแล้วแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันเห็นใจถือว่าเข้าโรงเรียนโรงงานฝึกก็แล้วกัน สำหรับปราสาทหินวิมายที่ตรงนั้นแล้วก็ที่ตรงๆราบริเวณที่เรานั่งอยู่นี่รอบๆบริเวณนี้ไม่ใช่จะมีเมืองม,ม,มีพระราชาแต่พวกวรมมนท่านั้นพวกวรเราก็เคยเป็นพระราชาอยู่ใช้นามสมัยนั้นใช้นามว่าพรหมทัตหมดเหมือนกับขอมก็ลงท้ายว่าวรมันหมด ฝ่ายพวกไทยก็ขึ้นต้นเดิพรมทัตได้ลงท้ายเด้พรมทัตโพราะเราว่าเรือไทยก็เป็นคนพวกเดียวกันท่นี้จะขอกล่าวพรมทัตที่ลึกเข้าไปอีก <c oughs> ลึกเข้าไปจากพรมทัตของไทยก็คือเป็นพรมทัตในสมัยที่พระพุทธเจ้าของเราเสวยพระพระชาติเป็นปาจิตตกุมาเรเล่าเรื่องกันสักนิดดีไหม ย้อนหลังไม่ต้องพูดอะไรมากผ่านคนหญิงโมมากนนึกสุภาพบอกเวลานั่ขนคนหญิงโมท่านทําอะไรบ้างท่านเป็นผู้หญิงธรรมดาแต่เมื่อเวลาข้าศึกเข้ามาถึงที่แม้แต่นารีก็มีพิษเหมือนกับลูกพยา,ยานานากักไม่จะเป็นนาคตัวเมียก็มีพิษถ้าช่างจะเป็นช่างพังคือช่างตัวเมียก็มีกําลังกลา้า ฉะนั้นคนหญิงโมซึ่งเป็นสาวชยายไทยใจกล้าประกอบไปได้วยปัญญา <c oughs> ยอมเสียสละกายนิดหนึ่งเพื่อส่งชาติยอมเพื่อรักษาชาติไทยคงอยู่และเวลานี้ความดีของท่านยังปรากฏเขายังหล่อนนุสาวรีไว้แต่ว่าร่างกายของท่านหญิงโมไปทั้งไหนหมดเวลานี้เราเหลือแต่ภาพ นี่ความโหยหวนแห่งใจมันจะเกิดขึ้นถ้าได้คิดเมามันในกามโลกีก็จงคิดว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้ท่านมีศักดิ์ศรีใหญ่มีอำนาจวาสนาบารมีมีกำลังกายกำลังใจดีเวลานี้ท่านอยู่เปล่าท่านตายเมื่อท่านตายแล้วเราจะอยู่ไหมล่ะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายไหม หวนนึกถึงอ,อรรตภาพของร่างกายที่ผ่านมาแล้วเท่าไหรเป็นคนเท่าไรเป็นสัตว์เท่าไรเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นเทวดาเป็นพรหมเท่าไรทำไมันขังอยู่ไม่ได้ทําไมมันหลงเหล,ล,ลาหลงไหลไฟฝันเมามันเพื่อจะทรงอยู่ของชีวิตหาสภาความทรงอยู่ของชีวิตต่อไปมันไม่มีรกลลก อย่าแสวงหาไม่เกินพอดีเลยต่อท้ายไปก็ขอย้อนต้นนิดมื่อสมัยนั้นพระพุทธเจ้าก็เราเป็นหน่อพระบรมพงศพธีสัตว์มีนามว่าปาจิตตกุมารเป็นลูกของพระราชาเมื่องอะไรพ่อจะไม่ได้อยู่ตนแถบจังหวัดอบบนนุบลราชธาน,นีเมืองแถวนี้พระราชาสมพพระนามลงท้ายว่าพรหมทัต และก็บางเอิ่นท่านผู้นี้ปาจิตตุกรมานพรอพอที่จะครองราชสมบัติได้พระราชินดาต้องการในห,หาหญิงที่พอใจท่านเวหาใครท่านก็ไม่รักสักคนว่าน่ามนตคุณสตรีทั้งหลายดีแสนดีแต่ก็ไม่เป็นท้่ยที่ถูกใจพระราชินดาก็หนักใจจึงเรียกหนมาโหนมาพยากรณ์ โหนนี่ก็โหนจริงๆแถมห้อยแถม,แ,ถมแขวนด้วยปล่าก็าไม่สาบแกล,ลงเช่นลงหยิบอันักดานเช่นนวนมนลงเลขฉับฉับฉับเขให้เพื่อลงเสร็จก็พยากรณ์บอกพระสตรีใดในโรคนี้ที่เป็นคู่ครองของปลาเจตุมันน่ะไม่มีอะแต่ว่าคู่ครองเกิดแล้วเวลานี้เกิดแล้ว แต่ยังไม่คลอดอ้โห <c> o <oughs> ในวิชีทว่าเกิดอยู่ในทิศนี้ในะชี้ตรงมาทิศนี้เวลานี้ยังอยู่ในคันมารดาแต่คนอื่นจะมองไม่เห็นถ้าปาจิตุกมานไปจะมองเห็นมารดาเป็นชาวนานี่มันแหละแต่ว่าเวลาที่มนันมารดาเดินไปแล้วก็ปาจิตุกมานจะเห็นพระสวกรชัดกั้นข้าง,งบนนั่นแหละ หน้ามนคือชมตูวคู่ครองเขาปาจิตุมานอยู่ในท้องของหญิงคนนั้นโอ้โหอายุยี่สิบปีคอยนายอดนารีที่อยู่ในท้องมาแต่งงานกันอายุสิบหกก็สานิหกปียัไม่แก่มากเดี <c oughs> ๋ยวนี้ผู้ยญยผู้ชายอายุเจ็ดสิบแต่งงานกับผู้หญิงอายุสิบเจ็ดยังได้ยังไหวแต่หน้ากลัวไม่เป็นเรื่อง ถ้าเมาแบบนั้นไม่เป็นเรื่องพังแน่เป็นนว่าในที่สุดปาจิตกุมัยก็มาสังเกตการเห็นเป็นตามความเป็นจริงตามโหดทำนายทุกอย่างจึงเป็นลูกจ้างก็เป็นคนช่วยงานบ้านนั้นแล้วก็ลอมตัวมาแล้วก็ให้พระราชวินายก็ส่งเงินรับๆมาช่วยแต่คุนนั้นจนกรทั่งมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ ต่อมาจนท่านนารีรัตคนนั่นคลอดออกมาแล้วก็ประคบประงมพยายามเลี้ยงก็มเกลี้ยงเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเมื่อยอดนารีได้ยุที่หกปีก็แต่งงานกันนี่ขอเล่ารัดลัดลดตนารีคนนี้นั้นปแปลกฏวเกิดขึ้นมาแล้วสวยจริงๆเฮสวยเท่าบวครียได้ไหมจ๊ะแวโคครียกันยั่งนั่งอยู่นะพวกครียบอกว่าสวยกว่ารูปร่างคนละแบบ ราะว่านารีไรักคนนั้นรูปร่างคล้ายๆสูตรทรงเดียวกับแม่สีใช่ไหมแม่สีก็มานะนี่ที่เรานั่งกันอยู่นี่เต็มไปหมดนะใช้อำนาจที่พิจิตรยานที่โกรักใช้ให้มันคล่องพอพูดถึงใครจับอาจิตจับทันทีแล้วก็ถ้าสงสัยสก็เม็กจดไว้ก็ได้ว่าใครแต่งตัวเสียอะไรจดย่อๆแล้วก็มาจอยกัน ้าไม่มั่นใจพ่อจะตัดสินให้เราไปที่ไหนใช้รมจิตที่นั่นในเวลานี้ปาจิตกุมารก็ยอดเยาวมานคนดีเวลานี้กระโดกก็ไม่เหลือนอกจากนั้นก็เกิดเกิดแต่ตายมาอีกหลายชาติจนทั้งมาบรรลุเป็นองค์สมเด็จพระบรมโลกกันนาคือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเห็นไหมลูกรัก ตอนมาเป็นพระพุทธเจ้าในร่างกายก็พังอีกแล้วในนิพพานเวลานี้เรามีพระบรมสารีริกธาตุเป็นขวัญใจของชาวพุทธทั้งหลายที่บูชากันแต่ว่าพระบราก,กายพระองค์สมเด็จพระสง์ทันบรมศาสนาก็สูญสลายไปแล้วเห็นไหมว่าโลกหาที่สุดหาจุดจบไม่ได้จำไว้นะลูกนะ พระพุทธเจ้าทรงทราบดีว่าการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์การที่จะตายเข้ามาเป็นทุกข์ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นกฎธรรมดาที่เราอยากจะโง่ไปแบกอราคะเข้ามาแบกอโลพะเข้ามาแบกอโทสะเข้ามาแบกอโมหะเข้ามา ถ้าเราทําใจเฉยๆไม่สนใจกับราคาความรักเห็นคนก็จะดูแต่หนังพังหนังเข้าไปถึงเนื้อพังเนื้อเข้าไปถึงกระดูกพังกระดูกเขมาไตับตายไส้ปอดดูสภาวะความจริงการเคลื่อนไปของร่างกายเพียงเท่านี้ใจเราก็ไม่ติดอารมณ์จิตมันก็ปลอดจากราคาแห่งความกำหนัดจรินดี แต่ความโลภขมายทีก็ดูว่าคนที่เขาเป็นมหาเสืษถีมีทรัพย์ใหญ่เนี่ยเขาตายแล้วเขาแบกอะไรไปบ้างดีไม่ดีความโลภก,กดตัวให้จมลงไปโซนนรกเยอะแยะไปอย่างพระเทวทัตเป็นต้นและอารมณ์แห่งโทสะก็ดูตัวอย่างเทวทัตกัเหมือนกันเมื่อความปรารถนาไม่สมหวังก็เกิดความโกรธในพระพุทธเจ้าจะฆ่าพระพุทธเจ้าเพื่อยึดอำนาจ ก็ประเพณีแห่งความเป็นพระเขาตัดกิเลสพระเทวทัตไปสั่งสมกิเลสก็เลยลงเอเวจีไปยังไม่จบพระเทวทัตแสดงละครยังไม่จบแต่พระพุทธเจ้าแสดงจบแล้วพวกเราก็ขอตั้งสัตยาดิฐานของถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีแล้วลกยกมือไหว้น้อมใจนะมัสการ คิดว่าทำใดที่องค์สมเด็จพระวิชิตมานบรมศาสัดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าสมบูรณ์แล้วขอให้ข้าพระพุทธเจ้าทุกคนบรรลุทมนั้นในชาตินี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะนั่นก็จงอยากขออย่างเดียวนั้นลูกขอแล้วท่านให้ให้แล้วเราก็ต้องจัดทำปฏิบัติราคะจะกําจัดด้วยอำนาจกามชันทะกับกายคตานุสติ โลภะกําจัดด้วยความเห็นใจซึ่งกันและกันและก็มีทานการให้เป็นในสังหาวัตถุโทสะเราจะกําจัดได้โดยอำนาจเมตตาบารมีโมหะตัวนี้ก็ใช้ปัญญาดูของจริงที่เราฟังที่พ่อพูดมาว่าแต่ละคนแต่ละคนเกิดกันมาไม่จบไม่จบเราจะไปเกาะไอ้จุดท,ที่ไม่จบนี่เพื่อประโยชน์อะไร นักษากำลังใจไว้ในขอบเขตให้จิตมาสงัดคล้ายๆกันอยู่ในห้องคนเดียวและคอยระวังห้องอย่างที่พระบาทสมเด็จเจ้หัวทรงตัดถ้าอารมณ์จิตของเราเสงัดแนบนิ่งอยู่ในกำลังของสิงก็ดีเขาสมาธิก็ดีเขาวิปัสสนาญาณก็ดียินเลททั้งหลายเหล่านี้มันไม่ไมกล้าเขา้าเพราะว่าเรามีสติสมัญญะคอยมองหน้ามันอยู่เสมอ มันกลัวตาใจไม่ได้กลัวตาเนื้อมันกลัวตาใจถ้าตาเนื้อเนี่ยมันวิ่งเข้าใส่ถ้าจ่าตาใจมันกลัวพ่อจะพยายามสอนให้ลูกรู้จากวิธีใช้ตาใจนั่นเป็นาปาจิตตะกุมารรายนั้นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดมาใหม่ตั้งหลายครั้งเวลานี้ร่างกายก็พังพระองค์ปานิพาน ไปดูพวกวรมันทั้งหลายที่มีอำนาจศักดิ์สิใหญ่ในเวลานั้นเวลานี้ร่างกายเขาอยู่ที่ไหนซากศพเขาทิ้งไว้ที่ไหนก็ไม่รู้เป็นอนวุวาโชมตรูเวลานั้นมีอำนาจราชศักดิ์ปกครองที่นั่นยึดเมืองที่นี่ความจริงเขตนี้มันเป็นเขตไทยเขตละวะก็คือเขตไทยเขามาตั้งอยู่ในแดนเขเมรนครวัดนครธมนนท เขาสร้างอยู่ในเขตนนนแต่ถ้าว่าอาศัยที่เรานะมีมากกว่าเขาแต่เราไม่ได้รวมตัวกันเขาก็ถืออำนาจมาตั้งเมืองปั๊บก็ให้แนบอกคนที่อยู่ตั้งแต่นี้ถึงนี่ไปต้องอยู่ในบังคับัญชาของฉันในเมื่อพวกเราไทยเรามันไม่ได้รวมตัวกันเราก็จำยอมอย่างนี้เขาเรียกว่าประเภทจำยอม แต่คนที่จำบังคับกับคนจำยอมต่างคนกต่างคนจำตายไปด้วยกันทั้งหมด <clears throat> เนี่ยนี้ก็ตอนนัมันเลงก็ได้เพลงมอนถิง่งถึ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 ง,ถง,ถง,ถงปีโหยโหนโยนยใจมันเพราาะดีมากจะได้สะดุดใจว่าความตายมันเข้ามาถึง <c oughs> ความตายมันเดินเข้ามาหาเราทุกลมให้ใจเข้าให้ใจออก <c oughs> ให้ใจเข้าครั้งหนึ่งชีวิตใหม่มาครั้งหนึ่ง ให้ใจออกครั้งหนึ่งชีวิตเก่าสลายไปครั้งหนึ่งให้ใจใหม่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งชีวิตใหม่มาเกิดมันตติดต่อกันถ้าลมให้ใจขาดตอนเมื่อไหรให้ใจเข้าแล้วไม่ให้ใจออกให้ใจออกแล้วไม่ให้ใจเข้าก็ตายแน่นึกภาพทึงความตายลูกรักมดละครตัวอย่างก็คือปาจิตตโุมารและบระชายา มันดาพวกวรมันทั้งหลายคุณแผนโบคลี่ในทีน่นี้แน่คนสำคัญก็มาไม่กันคนสำคัญก็คือวันทองที่ก็หาว่าเป็นชู้แต่ความจริงไม่ใช่คุณ <c oughs> นช้างแต่งกันมาโอ้พยาพยาพานุมาตรหัวไม่เหม่งก็มามาด้วย วันนี้เล่นเรื่องคุณช่างคุณแผนก็นดีไหมสแสดงละคะเรเสเลยไปไงตายแง่แก่ท่านบอกว่าตายแง่แก่ไปหมดแล้วเวลานี้มีแต่ผีช่างผีแผนแล้วคุณช่างคุณแผนไม่มีวันทองเหลาทองโบคลีทองบสีใครได้ใครคุ้นไกลคุ้นไกลคุ้นใกล้ไม่มีมีแต่ผีหมดหรอว่าไงก็ว่าไปเวลาเหลืออีกแปดนาทีเอา้ากคุ อยบอกลูกบอกหลานมาอย่างไงชี้วัดที่ใครล่ะราวทองพันนวดีสีโสภาคใช่ไหมใช่โจค่ะว่าะงั้นนะว่าอย่างไรืรอ,อ,นนะอ,รรอบอกว่าพูดย่อๆสิลูกจะได้จำได้ถ้าก็บอกฉันมาสิจ้ให้พูดไปอย่างไงถ้าบอกสอนลูก ว่าลูกทุกคนพ่อเหนื่อยมากลูกก็เหนื่อยมากอย่าลืมอย่าไปหาแต่พ่อเหนื่อยมากที่ลูกจะเสียกำลังใจ <c oughs> แค่บอวกว่าถกลูกเหนื่อยมากแต่พ่อเหนื่อยคนเดียวเพื่อลูกต้องเป็นร้อยเป็นพันถ้าลูกหลายคนเหนื่อยเพื่อพ่อคนเดียวอย่าลืมนะว่าพ่อมันยุ่งนะ มันหาเรื่องเหนื่อยอยู่ตลอดเวลานี่เธอตอบมาเหนื่อยเพื่อลูกใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ที่ทํานี้ทําเพื่อลกูกแล้วก็ทําเพื่อคนทุกคนความจริงธรรมะพระพุทธเจ้าพอกินพอใช้แล้วถ้าจะกินจะใช้แต่ว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่เขานี่ก็ต้องหาเผื่อลกูกสร้างว่ายังไงอีกชี้ไปที่นาฬิกาเวลาเหลืออีกหกนาที ไอ้ขอเตือนว่าเขาแม่ขอสั่งว่าทุกคนที่มานี่เป็นลูกทั้งหมดบางชาติอาจจะเป็นลูกคนอื่นแต่ก็ผ่านมาผ่านในฐานะผ่านเธอซึ่เป็นแม่มาก่อนก็ขอสั่งลูกทุกคนว่าทำใดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พ่อแนะนำแล้ว ขอลูกทุกคนจงตั้งอารมณ์นั้นนักษาอารมณ์ทรงธรรมนั้นไว้ด้วยดีจงอย่าคิดว่าชีวิตตินสีของพ่อจะอยู่กับโลกตลอดการตลอดสมัยเพราะว่าเวลานี้ร่างกายมันบุบปับเต็มทีแล้วเกือบจะทนไม่ไหวจะต้องอาศัยกำลังใจข้าประคับประคองอีกส่วนหนึ่ง แต่กำลังกายอย่างเดียวมันทรงตัวไม่ไหวฉะนั้นถ้าลูกทุกคนยังรักพ่อยังรักแม่ก็ขอให้ทุกคนรักษาความดีที่มีอยู่แล้วให้เหมือนเกลือรักษาความเค็มและก็จงสร้างความดีตลอดไป ขึ้นชื่อว่าความดีใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสานดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้แล้วขอลูกทุกคนจงนำไปประพฤติปฏิบัติโดยส่วนสุดที่มีความสำคัญนั่นก็คืออย่าเมากายจนเกินไปนี่เป็นถ้อยคำเขาไม่สีนะ อย่าเมากายอย่าเมาชีวิตจงอย่าคิดว่าร่างกายของใครดีดูร่างกายของเรานี้มันเต็ม,มไปด้วยความสกปรกโสมมมและมีความเสื่อมโทรมเป็นธรรมดาไม่ช้ามันก็พังอยู่คนเดียวมีความสุขสุขอย่างคนคนเดียวแต่ก็ทุกอย่างมีขันห้าฉะนั้นขอลูกทุกคน จงตั้งหน้าตั้งตาปลงจิตคิดว่าอน,นิจจาวาเดสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมโนโเมื่อเกิดขึ้นก็เสื่อมไปคือแก่ไปทีละน้อยละน้อยสุดโ่วนไปอุปาชิตวานิรุชันติเมื่อเกิดขึ้นแล้วในที่สุดมันก็ตาย ให้เอาใจนึกถึงภาพของคนตายเพราะเวลานี้คนที่เขาตายมันนอนอยู่ข้างหน้าของเราสภาพมันเป็นยังไงเตสังโมปสมโมสุโขลร่างกายที่เปื่อยเน่าอย่างนี้ถ้าเรางดไม่มีจสได้แล้วองสมเด็จพระบพิตแก้วกล่าวว่าจะมีกายแก้วคือพระนิพพานอ๋อแม่สีเธอบอกว่าเธอแนะนําเท่านี้นะ แล้วขอก็หมดท้ายว่าขอลูกทุกคนนึกถึงสภาพนี้ไว้เป็นปกติ <c oughs> อย่ารื่นเริงจนเกินไปและก็จงอย่าทำใจหดหู่เมื่อกดของกรรมมาถึงเราจะต้องสู้เพื่อหักล้างในการเกิดเราจะไม่เกิดต่อไป ขอให้ทุกคนรักษากำลังใจอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเราจะทรงไว้ซึ่งความดีไม่มีความเลวตามกำลังของจิตตอนนี้เวลานี้ทุกคนมีจิตเป็นทิพย์ให้รักษาความเป็นทิพย์ไวให้ดียิ่งต่อสู้ต่อประสักทุกอย่าง เราต้องเป็นโลกที่มีความกตัญญูรู้คนเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คนในบุคคลของชาติในคนในชาติเดียวกันและชาติอื่นไม่ว่าชาติไหนใครทั้งหมดถ้าเขามีคุณกับเราเราจะสนองคนท่านด้วยความดีอารมณ์ใดที่แป็นอารมณ์ที่ไม่ดีจงตัดอารมณ์นั้นไปรักษากําลังใจไว้เพื่อพระนิพพานโดยเฉพาะ จิตผนคิดขนไม่ว่าไฟร้ายที่จะไม่ใจคือหนึ่งราคะความรักในระหว่างเพศโลภะความโลภก,กอบโกยทรัพย์สินมากเกินไปโทสะอันตร,รายใหญ่คือความรุ่มร้อนของใจเกิดแตบหน่อยของความโกรธในจิตใจที่มองไม่เห็นโทษที่เรียกกันว่าโมหะคือความหลงจงย่ามีในจิตของโลกถ้าลงทายว่าแม่ขอลาก่อน ขอความปรารถนาดีของแม่จงมีแก่โลกทุกคนสวัสดีเข้าไปแล้วลูกรับมองดูเวลาเวลานี้ถึงเวลา15นาฬิกาพอดีถ้าอยากคุณคุยกันไปอีกก็ไม่ไม่ไม่จบอ่ะพ่อพูดไม่จบจบเสียงหมดเสียงวมน่อไรตายเมื่อนั้นถ้ายังไม่ตายก็มีเรื่องพูดคิดว่าการคุยกันวันนี้นะ คิดว่าลูกของพ่อซึ่งเป็นคนดีคงจะมีประโยชน์กับลูกบ้างไม่มากก็น้อยตามสมควรเอาดาเวลาหมดแล้วแล้วก็ลาดิลาไม่สีฮะลาท่าคุณช่างหัวไม่เหม่งใอย่ใอย่าอย่กรมัดอย่่กะมัดยังเพราะว่าหัวไม่เหมง่งทำท่ากรมัดเก่งเลยเนี่ยลาววครีลาทุกทุกคน และขอบคุณท่านผู้ที่ทรงอธิสมานกายที่มากับขบวนคนใหญ่ของเราท่านได้สนองความดีกับพวกเราคือรักษาและมัตตวางภัยอันตรายให้แต่อย่าลืมว่าเทวดาหรือพรหมทั้งหลายต้องรักษาแล้วได้เพียงแก้กฎของกรรมเท่านั้นถ้าสิ่งใดที่เป็นเหตุเกินวิสัยท่านก็ไม่สามารถจะโค้บคุมเราได้เอาละลูลกรักทุกคนเตรียมตัวขึ้นรถได้แล้ว ก่อนจะไปก็ใช้กำลังใจลาโบครีถ้าไม่เห็นตัวกันนึกเึ้งสารเพียงเท่านี้ก็ใช้ได้สวัสดี